กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในข่าวค่ำนะคะคุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะขณะนี้เองค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมก็กำลังที่จะเคลื่อนไปที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะตอนนี้อยู่แถวๆช่วงถนนพญาไทด้วยที่หน้าจอด้านบนคุณผู้ชมนะคะเป็นบรรยากาศที่บริเวณแยกพญาไทส่วนด้านล่างค่ะคือบริเวณที่เขากำลังจะเคลื่อนไปก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตั้งรับแล้วก็คอยดูแลเรื่องของมาตรการความปลอดภัยอยู่ด้วยนะคะหากทันทีที่มีความเคลื่อนไหวเราจะตัดภาพบรรยากาศสดทันทีด้วยค่ะคุณผู้ชมคะส่วนวันนี้เองค่ะก็มีความเคลื่อนไหวจากประชาชนนะคะรวมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะจะพาไปดูบรรยากาศทั่วไทยกันก่อนเลยนะคะที่นี่เริ่มจากที่หน้าอำเภอที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะบรรยากาศที่เห็นนี้ก็มีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนำกำนันผู้ใหญ่และก็เขตอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะรวมถึงชาวบ้านร่วมกว่า500คนสวมใส่เสื้อสีเหลืองค่ะถือพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่9และรัชกาลที่10พร้อมกับธงชาติไทยโบกสะบัดและได้ชูป้ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปยังบริเวณหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่5บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะจากนั้นก็อ่านแถลงการฉบับที่1เพื่อแสดงถึงจุดยืนและรวมพลังปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดไปเราคือคนไทยหัวใจเดียวกันจากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกับเปล่งเสียงปกป้องสถาบันโบกธงชาติไทยปลิวไสวค่ะ
ค่ะ ค่ะสลับไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้างนะคะคุณกาญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมด้วยคุณประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์นำข้าราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนกว่า 3,000 คนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองมาแสดงพลังกันเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำนึกรำลึกบูรพมหาวีรกษัตริย์ไทยที่เอาเลือดเนื้อและชีวิตเข้าแลกผืนแผ่นดินตรงนี้ไว้ณบริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนพร้อมใจกันกล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
พาลงใต้ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะมีประชาชนรวมตัวกันกว่า 2,000 คนค่ะพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองออกมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเพื่อจะแสดงถึงพลังในการปกป้องสถาบันและไม่เห็นด้วยกับการจาบจ้วงสถาบันในทุกรูปแบบในทุกกรณีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและจงรักภักดีจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพพร้อมกับเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมหยุดจาบจ้วงสถาบันไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของกรุงเทพหรือว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็ตามค่ะ
ค่ะส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวอำเภอสุไหงปาดีอำเภอแว้ง รวมแล้ว 13 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสกว่า 20,000 คน พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองแสดงพลังรักชาติศาสตร์ศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี โดยมีนายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคอยดูแลความสงบเรียบร้อย บริเวณถนนสายเอเชีย 18 หน้าธนาคารธกส.สุไหงโกลก ก่อนจะเดินต่อไปยังด่านพรมแดนสุไหงโกลกระยะทาง 1.5 กิโลเมตรทั้งหมดเนี่ยรวมกันกล่าวปฏิญาณตนแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศ ร้องเพลงชาติไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี แสดงเจตนารมณ์ในการช่วยกันปกป้องสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งชาติ แม้สังคมไทยจะคิดต่างได้ แต่ต้องไม่ก้าวล่วงสถาบันค่ะ
ขณะที่สมาคมผู้นำพัฒนาสตรีจังหวัดแพร่ร่วมกับชมรมรักในหลวงและเครือข่ายประชาชนทุกอำเภอในจังหวัดแพร่รวมกว่า 800 คน วันนี้ก็ร่วมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อจะแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยและถวายราชสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 21 ตุลาคม 2563 ณ กาดสามวัยจังหวัดแพร่ค่ะ โดยมีนางอมราพรมุ้งทองนายกสมาคมผู้นำพัฒนาสตรีจังหวัดแพร่กล่าวคำถวายราชสดุดีค่ะ ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวจากนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปสนะคะได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมกับระบุข้อความว่าผมขอคารวะยกย่องชื่นชมและสนับสนุนพี่น้องมวลมหาประชาชนที่นัดหมายกันแสดงตนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกจังหวัดด้วยความเคารพในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของทุกท่านทั้งหลายที่รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ
ค่ะ วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการแถลงภาพรวมสถานการณ์การชุมนุมในรอบ 7-8 วันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมีการสรุปสถานการณ์ด้วยขณะเดียวกันนักข่าวก็แซวตำรวจบอกว่าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง คุณตำรวจถูกเรียกว่าม็อกค่าแทนที่จะเรียกว่าตำรวจนะคะเพราะว่าคุณตำรวจบอกว่าเอาก็ยังดีกว่าเรียกว่าตำรวจแตงโมละกันนะคะโดยทางพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะได้ร่วมแถลงสถานการณ์ซึ่งทางโฆษกกอรช.คุณกันนานัทพาธรสืบนุกูลบอกว่าการชุมนุมเมื่อเย็นวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพในส่วนของต่างจังหวัดแตกต่างจากในวันอื่นๆก็มีการแสดงจุดยืนของกลุ่มที่เห็นต่างซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของอีกกลุ่มโดยส่วนใหญ่ทุกพื้นที่ก็เรียบร้อยดีส่วนเรื่องของการปิด
ค่ะ
BTS ยืนยันนะคะว่าตำรวจเนี่ยคุยแล้วก็สื่อสารกับประชาชนหลายครั้งว่าเป็นการปิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ชุมนุมด้วยเพราะว่าอาจจะมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นแล้วหากเกิดเหตุแล้วจะเกิดความเสียหายมากกว่าซึ่งการปิดชั่วคราวก็เป็นความสมัครใจร่วมกันระหว่างทาง BTS กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการปิดชั่วคราว สิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกันก็คือเป็นความร่วมใจเป็นความสมัครใจร่วมกันระหว่างทาง BTS เองแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เองนะคะที่จะทำให้เกิดความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนจากการสอบถามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในแต่ละครั้งแล้วจากที่พี่น้องสื่อมวลชนเองทุกๆท่านได้เห็นภาพก็คือในการชุมนุมในแต่ละครั้งนะคะก็จะมีทั้งผู้ชุมนุมที่อยู่ทั้งด้านล่างด้านบนนะคะบนสะพานลอยสกายวอล์กต่างๆที่สถานีรถไฟฟ้าก็เช่นกันก็เป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้เรามองในแง่ของความปลอดภัยของทุกๆคนก็คือว่า หากเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกัน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในบางพื้นที่นะคะหลายท่านคงได้ทราบกันไปแล้วหรือว่า บังเอิญไปเจอใครคนใดคนหนึ่งที่แสดงจุดยืนหรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแล้วเกิดกระทบกระทั่งกันขึ้นมา หากเราคิดในมุมที่รุนแรงกันไปเลยก็คือว่าถ้ากระทบกระทั่งกัน แล้วตกลงไปที่รางรถไฟซึ่งมันเป็นไฟฟ้าที่มีกำลังแรงสูง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร ที่ผ่านมายังไม่มีคนเสียชีวิตแต่คำถามคือว่าเราจะต้องรอให้มีคนเสียชีวิตก่อนหรือถึงจะมีการป้องกันมีการปกป้องชีวิตของทุกๆคน
ขณะเดียวกันค่ะวันนี้พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผบชน.ก็พูดถึงเรื่องของการทำงานนะคะบอกว่าการชุมนุมเนี่ยมีหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครจึงได้มีการสั่งการให้ผู้กำกับในพื้นที่เป็นผู้บริหารจัดการสถานการณ์ทั้งนี้ก็ได้มีการเตรียมกำลังพลเสริมสำหรับการสนับสนุนในการปฏิบัติการของสน.ในพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะส่วนการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่กระทำความผิดที่ผ่านมาเรื่องนี้พันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์ผู้กำกับสน.หลักสองก็แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปชุมนุมฝ่าฝืนกฎหมายบริเวณหน้าห้างเดอะมอลล์บางแคซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์เอาไว้เรียบร้อยแล้วขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีค่ะส่วนการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตั้งแต่ 13 ตุลาคมนะคะตอนนี้ก็จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 77 รายเป็นการจับกุมตามหมายจับ 22 รายค่ะตามพรกฉุกเฉิน 54 รายด้วยกันแล้วก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอีก 1 รายส่วนอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ที่มีการปรากฏข่าวลือเต็มโลกโซเชียลเลยนะคะบอกว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาไปให้โรงงานหนึ่งเนี่ยผลิตหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกเพื่อจะไปเตรียมแจกจ่ายให้กับการชุมนุมที่ว่านี้แล้วก็แจ้งการข่าวล่าสุดว่าโรงงานผลิตที่ว่านี้ถูกตำรวจเนี่ยสั่งปิดโรงงานไปแล้ววันนี้ตำรวจชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าข่าวที่ว่านี้เป็น
ค่ะ
fake news ค่ะและเรื่องนี้เองก็จะส่งให้กับทางปอทเนี่ยตรวจสอบดำเนินคดีต่อไปด้วยตำรวจบอกว่าหากว่าจะมีการจับกุมหรือว่าปิดโรงงานที่ว่านี้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นการปิดเพราะว่าหมวกกันน็อกที่ผลิตเนี่ยไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ผ่านมอก.นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าที่ปกติของทางตำรวจที่ต้องดำเนินการอยู่แล้วด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางพลตำรวจตรีปิยะยังบอกด้วยนะคะว่าหน่วยข่าวตำรวจเนี่ยก็ติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ศัพท์แสลง คือเขาจะมีศัพท์เป็นเหมือนแบบ โดนแกงเงี้ยคุณเมย์ก็คือแบบแกล้งนะคะหรือว่าเรียกตำรวจว่าม็อกฆ่าแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นปกตินะที่ทุกม็อบจะมีการใช้ศัพท์ใหม่ๆมาเรียกแทนเจ้าหน้าที่โดยเรียกแทนตำรวจว่าม็อกฆ่าก็มองว่าดีกว่าเรียกว่าตำรวจแตงโมหน่อยนึงนะคะส่วนการที่เจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้าไปติดตามในแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Telegram ของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ทำไปเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวป้องกันการยกระดับและเตรียมพร้อมมาตรการป้องกันมั่นใจว่าตำรวจสามารถรับบิ๊กเซอร์ไพรส์จากกลุ่มผู้ชุมนุมได้ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าคำศัพท์ของม็อบ 2020 เนี่ยมีหลายคำเหลือเกินนะคะส่วนคนนี้ต้องบอกว่าวันนี้ไม่แกงค่ะแล้วก็มาตามนัดนะคะสำหรับคุณศรีสุวรรณจรรยาวันนี้ก็เดินทางมาที่ปอท.บอกว่าจะแจ้งความเอาผิด 3 เพจ Facebook ด้วยกันเพราะว่าเพจที่ว่านี้เนี่ยมีการไปชักชวนคนให้มาร่วมชุมนุมที่สำคัญก็มีการจับจ้วงแล้วก็ผิดตามมาตรา 112 ด้วยฟังเสียงคุณศรีสุวรรณจรรยากันค่ะ
การใช้สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุโทรทัศน์หรือแม้แต่สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับดังนั้นการที่มี เพจของกลุ่ม แนวร่วมหรือกลุ่ม ปลดแอกต่างๆเนี่ยนะครับได้พยายามใช้สื่อดังกล่าวเนี่ยเป็นช่องทางในการเชิญชวนให้บุคคลต่างๆมาร่วมการชุมนุมสาธารณะซึ่งเป็นการชุมนุมที่ขัดต่อกฎหมายไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 34 แต่อย่างใดนะครับดังนั้น การที่เจ้าของ เพจดังกล่าวเนี่ยใช้พฤติการในการสื่อสารต่อ
ด้วยความที่สถานการณ์ณขณะนี้ไม่ปกตินะคะทางกสทช.ได้เชิญทุกสถานีโทรทัศน์ร่วมประชุมกันสร้างความเข้าใจเรื่องการนำเสนอข่าวในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะโดยทางพลโทพีรพงษ์มานกิจกรรมการกสทช.และประธานคณะอนุกรรมการด้านผังรายการและเนื้อหารายการบอกว่าขอให้สถานีโทรทัศน์ต่างๆนำเสนอข่าวการชุมนุมโดยพิจารณาอย่างรอบด้านเป็นไปตามกฎหมายระมัดระวังเรื่องการเสนอเนื้อหาที่จะมีส่วนพาดพิงสถาบันขณะเดียวกันคนที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งในภาคสนามและสถานีต้องกลั่นกรองข้อมูลเนื้อหาและเสียงอย่างระมัดระวังด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายค่ะ
ประชาชน
มือและให้ระมัดระวังเรื่องของการ เสนอข่าวสารเรื่องนี้เพราะว่าบางประเด็นเนี่ยเช่นการออกอากาศ ที่ไปถ่ายทอดสดหรือไปใช้คลิปอะไรต่างๆมาเนี่ยให้คำนึงถึง มิติของกฎหมายอื่นๆมากนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เป็นประเด็นที่คนในสังคมยังมีความตระหนักอยู่เช่นเรื่องสถาบันอะไรเนี่ยให้ต้องมีการกลั่นกรองนะครับแล้วก็ระมัดระวังในการ